มาดูซิว่าในยกที่สองครูเอสก้ากับครูพนายใครจะรีวิวสินค้ากาแฟได้ดีกว่ากัน
น้ำไปไหนหมดเนี่ยน้ำน้ำ น้ำน้ำเลย เฮ้ย อะไรอ่ะ หอมจังเลยอ่ะ อืม โอ้ ของใครหอมจังเลย นะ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  ซีเอคาคา คาลิปโซ คาลิปโซโอ้ กาแฟคาลิปโซโอ้นี่มันดังๆในท้องตลาดนี่ มาเนาะ เขาบอกโอ้มีตัวเหลือง ธัญพืชโอ้ มันมีมันมีมันมีธัญพืชทั่วโลกเลยใครโง่จังมาทิ้งไว้ตรงนี้ โอ้โห โอ้ โห คอยชี้ดีกว่า โอ้ย เอาทั้งแก้วทั้งกล่องดีกว่านะ อยู่หอมดีจริงๆ
ลิโซ่ ลิโซ่ น่าทานจะอร่อย ขอ ขอของใครวะของใครขาขอกินหน่อยไง ถ้าจงจะอร่อยนะ แหกลำบากมาก อร่อยอร่อยมากเลย กาแฟไข่ยิปโซ่นี่ ของใครวะ ทิ้งเอาไว้ให้เรา สามร้อยสี่สิบห้าบาท มันจะขายเราเท่าไหร่วะเนี่ย ท่าทางจะอร่อย เอากลับไปกินดีกว่าเว้ย เราอุตส่าห์เอาไปนอนข้างสะพานลอย อร่อย
จะให้ใครชนะดีล่ะงานนี้ ท่านผู้ชมอย่าลืมคอมเมนต์มาด้วยนะครับ ว่าใครรีวิวได้ดีกว่ากัน และอย่าลืมกดติดตามช่องของพวกเราด้วยนะครับ